สวัสดีครับ ผมสุภพรพงศ์สุดเกิดผล
ผมพิรวัตรพัฒมสุดครับ
คุณผู้ชมครับ คือวันนี้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือ มีรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็ว แล้วล้อหลังด้านซ้ายเนี่ยเกิดหลุด
แล้วเป็นไงต่อครับ
ก็พอล้อหลุดเนี่ยมันก็จะวิ่งด้วยความเร็วนะ
ครับผม
พอล้อมันหลุดมาด้วยความเร็วเนี่ย มันก็วิ่งไปชนกับป้ายบอกทางข้างถนน แล้วล้อเนี่ยด้วยความเร็วมันก็จะวิ่งเข้าไปอีก วิ่งไปเข้าในร้านวัสดุก่อสร้าง ซึ่งร้านวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็คือกำลังเปิดบริการ ซึ่งมีคนใช้อยู่ใช้บริการอยู่เยอะเลย แล้วล้อเนี่ยมันวิ่งเข้าไป ผ่านกระจกหน้าร้านกระจกนี่แตก
แล้วมีผู้คนบาดเจ็บปะครับ
มีครับก็ล้อเพราะล้อเนี่ยวิ่งเข้าไปโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลย เพราะว่าไม่มีการคาดคิดว่า
ครับ
อยู่ๆจะมีล้อวิ่งเข้ามา
ครับ
เนี่ยแล้วคนก็ไม่ได้ทันระวังตัว ก็คือมีผู้บาดเจ็บหลายคน
อ๋อครับ
แล้วก็เกิดข้าวของในนั้นเนี่ยเสียหายมาก ซึ่งทางตำรวจเนี่ย ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ แต่ว่าได้แจ้งข้อหาเบื้องต้นไว้ว่าขับรถโดยประมาทเพราะว่าไม่ยอมเช็ครถให้ดีก่อนนำมาใช้งานนะครับ
ครับ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับ รถเมล์พุ่งชนรถจักรยานยนต์ครับผมเมื่อเวลาประมาณ1 นาฬิกาเศษของคืนที่ผ่านมานะครับเกิดอุบัติเหตุรถเมล์สาย
ครับ
59 ชนรถจักรยานยนต์ครับ ก่อนพุ่งเข้าเสยเสาไฟฟ้ากลางถนนพหลโยธินครับ มีส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 4 ราย และบาดเจ็บอีก34 คนครับ หลังจากที่ตำรวจไปที่เกิดเหตุ ก็ได้สอบถามคนละแวกนั้น ก็ได้ความว่ารถเมล์สาย 59 ที่วิ่งจากรังสิตมุ่งหน้าไปสนามหลวง ในขณะที่วิ่งอยู่นั้นครับ ก็ได้มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง ขี่ตัดหน้าทำให้รถเมล์เสียหลักครับชนกับรถจักรยานยนต์ ก่อนที่จะก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้าอย่างแรงจนทำให้มีคนเสียชีวิตครับ แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกี่ยวกับรถเหมือนกันคือการร้องเรียนที่จอดรถของมหาลัยแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเราไปติดตามรายงานพิเศษจากคุณปณิธานกันครับ
ครับคุณพิรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานจอดรถตึก 19 ของมหาวิทยาลัยสยามนะครับ มีนักศึกษาร้องเรียนเข้ามามากนะครับ ว่าทางขึ้นลงที่อยู่ทางด้านหลังตรงนี้ มีการเฉี่ยวชนกับเสาและกำแพงบ่อยครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดเกิดเหตุกันครับว่าเป็นยังไง และนี่คือร่องรอยการเฉี่ยวชนนะครับ ของรถ อันนี้คือบริเวณทางขึ้นนะครับ ซึ่งมีบริเวณที่แคบมากกว่าปกตินะครับ ซึ่งนักศึกษารอการแก้ไขจากทางมหาวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปรับชมข่าวช่วงต่อไปจากทางสถานีครับ
วิกฤตภัยแล้งในภาคเหนือยิ่งเพิ่มความรุนแรง ขณะนี้ชาวบ้านเริ่มขาดแคลนน้ำ ชาวบ้านเกือบ 50 ครอบครัวในตำบลซากเหล็ก กิ่งอำเภอซากเหล็ก จังหวัดพิจิตร เริ่มขาดแคลนน้ำดื่ม ต้องซื้อน้ำในราคาถังละ 50 บาท เนื่องจากถังเก็บน้ำของหมู่บ้านที่จังหวัดสร้างไว้ได้เพียง 5 เดือน รั่วซึม ไม่สามารถเก็บกักน้ำได้ ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ส่วนชาวนาที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งยังมีการทำนาปรังกันอยู่ในเขตชลประทานกว่า 100,000 ไร่ แม้เจ้าหน้าที่จะแจ้งเตือนว่ามีน้ำเพียงพอทำนาปรังไม่เกิน 50,000 ไร่ ส่วนชาวบ้านที่อยู่นอกเขตชลประทาน อำเภอวังทอง ได้หันมาปลูกพืชล้มลุก เช่น แตงกวา และฟักทองแทนแล้ว และเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา เกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนแออัด หลังโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์ ย่านเตาปูน มีผู้เสียชีวิต 1 คน เหตุเกิดเมื่อ 2 นาฬิกาที่ชุมชนพัฒนาซอย 1 หลังโรงเรียนเทพสัมฤทธิ์พิทยา ถนนประชาราษฎร์สาย 1 เพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นบ้านไม้และชุมชนแออัด อีกทั้งยังเป็นซอยแคบ ทำให้การดับเพลิงเป็นไปอย่างลำบาก ต้องต่อสายเข้าไป หลังเพลิงสงบ พบชาย 1 คน เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลขที่ 260/13 ซึ่งเป็นบ้านต้นเพลิง เนื่องจากถูกไฟคลอกเพราะหนีไม่ทัน เนื่องจากป่วยและพิการ ครั้งนี้เผาผลาญบ้านเรือนไปกว่า 20 หลัง อีกรายเกิดขึ้นเมื่อ 5 นาฬิกา ที่ชุมชนวัดใหม่ยายแม้น ริมทางรถไฟเขตบางกอกน้อย ซึ่งเป็นชุมชนแออัด เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดสกัดกว่า 1 ชั่วโมงจึงสงบ ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุและประเมินค่าเสียหาย นอกจากนี้ยังเกิดเพลิงไหม้ตึกแถว 3 ชั้น เลขที่ 486 ถนนเจริญกรุง เขตสัมพันธวงศ์ โดยต้นเพลิงเกิดจากชั้นล่างก่อนจะลุกลามไปยังชั้น 2 ซึ่งเป็นที่เก็บกระดาษ นายธีรพัฒน์ พฤกษ์ทิพฤกษ์ เจ้าของร้านให้การว่า ชั้นล่างเปิดขายลอตเตอรี่ โดยเดิมเป็นร้านจำหน่ายหนังสือ ขณะเกิดเหตุนอนอยู่กับครอบครัวที่ชั้น 3 ได้กลิ่นควันไฟ จึงวิ่งออกมาดู พบไฟลุกไหม้อยู่ชั้นล่าง จึงเปิดประตูด้านหลังปีนออกไป อีกรายอพาร์ตเมนต์ 4 ชั้น ริมคลองแสนแสบ ซึ่งแบ่งให้เช่าในซอยลาดพร้าว 146/1 สร้างมานานกว่า 16 ปี เกิดทรุดตัวเอนไปทางคลองแสนแสบ ทำให้คนงานที่อาศัยอยู่ในอาคารกว่า 20 คนวิ่งหนีกันอลหม่าน เกรงว่าตึกจะถล่ม ในเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จากเขตลาดพร้าวและเจ้าหน้าที่โยธาได้เข้าไปตรวจสอบอาคารอีกครั้ง โดยพบว่าอพาร์ตเมนต์หลังนี้มีการต่อเติมดาดฟ้าเพิ่มอีก 1 ชั้น
ต่อไปไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจกับทางสถานีกันต่อ สำหรับผม เดชาธร ศิริสินวิบูลย์ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ